สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็ สุขภาพเซตนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็น จุดกลับตัวที่สวยงามนะครับ หลังจาก ช็อตนี้ก็คือเป็นกังวลเรื่อง วิกฤตเศรษฐกิจจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณนี้ครับพอขึ้นเสร็จก็ มีการเด้งๆขึ้นมานะครับ ก็ถ้าใคร รับมานะครับ ก็ถือว่า รวยกันเลยทีเดียวนะครับหุ้นวิ่งวิ่งแบบใช้ได้นะครับหุ้นวิ่งใช้ได้ แต่ก็วันนี้นะครับ แต่ก็ยังเอาจริงๆก็คือยังต่ำกว่าเส้น สองร้อย นะครับ ก็อาจจะไม่ต้อง รีบไม่ต้องอะไรกันนักนะครับ แต่จุดที่ ไม่น่าไม่น่ากังวลนะครับ ก็คือ เอ่อเรามองว่า เดี๋ยว เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะ ชะลอนะครับ ก็มีเครื่องมือง่ายๆเนี่ยค้น Google ยู เอส Recession Dashboard นะครับ ของ Franklin Templeton นะครับ อัปเดตประมาณเดือนละครั้งนะครับ ประมาณสักกลางๆเดือนเขาเริ่มมาแล้ว นะครับ มี คิว สี่ Podcast เว็บ webinar ด้วยนะครับ ก็ลองไป ไปดูกันได้ แต่จุดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ เศรษฐกิจเนี่ยมันตกลงมาสองเดือนแล้วนะครับ ก็คือสิงหากันยาเนี่ย ถ้าดูตัวเลขนะ เราก็จะเห็นภาพว่า ในฝั่งผู้ผู้บริโภคเนี่ยนะครับ เริ่ม เริ่ม drop แล้วนะครับ ยอดขายบ้านอะไรก็เริ่มตกนะ โอเค คนยังไม่ได้ตกงานมากเหมือนตอน อ่าสองศูนย์นะครับ แต่ว่ายอดค้าปลีกยอดอะไรตกแล้ว แปลว่าคนเริ่มไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ในฝั่งของผู้ผลิตนะครับ เอ่อ commodity ของเขาเนี่ย ถ้าผู้ผลิตดีนะครับ ก็จะเป็นในพวก ทองแดงอะไรพวกนี้จะเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่า เขาไป weight กับน้ำมัน น้ำมันเนี่ยเป็นค่าลบนะครับ เพราะนั้นมันกลายเป็นว่า ถ้าเกิดน้ำมันมันแพงมากๆนะครับ ตัว business activity ก็จะ ในฝั่ง commodity ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไอ้ต้นทุนมันแพงนะครับ งบ คิว สอง ที่ออกมานะครับ ก็คือต้นทุนเละกันหมดนะครับ ออเดอร์นะครับ หายไปนะ แปลว่าทั้งโลกก็คือเริ่ม เริ่มอ่อนแล้ว margin ก็เริ่มบางนะครับ แต่ของยังพอส่งได้อยู่ แต่ในตลาดการเงินเนี่ยนะครับ ก็คือ เละมานานแล้วนะครับ ดอกเบี้ยก็ รัฐบาลเอกชนก็ drop นะนะครับ ตึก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 เพื่อความชัวร์นะครับ เอา truck shipment Weight Growth Money Supply นี่ Credit Spread นะ ชื่อ อ่า ก็คือ เป็นบอนด์ช่วงเดียวกันนะครับ แต่ว่า ต่างต่างเกรดกัน เช่น ไปเอา A บวกกับ B ลบอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามันห่างกันมากๆ ก็แปลว่า คนเริ่มกังวลแล้วนะ เอ๊ะ ไอ้พวก B มันจะจ่ายไหวไหม มันจะกลายเป็น junk bond ไหมนะครับ ก็คือเริ่ม ไม่ค่อยดีมานานนะครับ ทางเฟดก็บอก เฮ้ย เนี่ย ฉันอัดเงินมาช่วยนายเยอะแล้วนะ ตั้งแต่ สองพันแปด นะครับ เงินเฟ้อไม่เคยพุ่งเลยนะครับ รอบนี้ฉันก็ ขอถอน คิว อี ละกันนะครับ Yield curve นี่ติดลบมานานแล้วนะครับ <coughs> อ่า แล้วก็ overall signal ก็ เป็นติดลบนะครับ ก็ ไม่ค่อยดีนะครับ คือโดยรวมแล้วก็ถือว่า เศรษฐกิจชะลอตัวนั่นแหละ แล้วมันเกี่ยวอะไรนะครับ กับกลุ่มแบงค์ไหม เกี่ยวนะ เพราะว่า ถ้าเกิด เศรษฐกิจไม่ดี คนใช้ไม่ดีเนี่ย เรื่องของ เอ็น พี แอล ก็จะมากขึ้นนะครับ กลุ่มแบงค์เนี่ย มันเป็นตัวแทนของ เอ่อ เศรษฐกิจนะครับ ถ้าเศรษฐกิจดีนะครับ มันก็จะ กลุ่มแบงก์ก็จะกำไรดี แต่ว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจเน่านะครับ กลุ่มแบงก์ก็จะ ไปก่อนเพื่อนเลยนะฮะ มาดู index ของกลุ่มแบงก์เนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ <coughs> ก็ถือว่า ขาขึ้นนะครับ แกร่งกว่าตลาด แล้วก็ถ้าไปดูกราฟถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ พี อี พี อี ของกลุ่มเนี่ยต่ำนะประมาณแค่ เก้า เท่าเท่านั้นเองนะครับ งบ คิว สาม ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ <coughs> ซึ่งหลังจากงบออกเนี่ย ราคาหุ้นก็คือไปคนละทิศคนละทางกันเลยนะครับ บี บี แอล นะครับ เน็ตแล้ว net buy มาตลอดนะครับ ก็เริ่มเริ่มมานะครับ KBank ครับ KBank KBank นี่โดนทุบนะครับ เพิ่งมา net sell กันวันนี้แหละนะฮะ กำลัง บวกมาสวยๆเลยนะครับ วันนี้เรามาดูแบงก์ใหญ่กันนะ นะครับ อันนี้เป็น เอส ซี บี นะครับ เอส ซี บี ก็โดนทุบนะครับ เค ที บี สรุปมี บี บี แอล อันเดียวที่วิ่งนะครับ อ่ะ มี บี บี แอล กับ เค ที บี ที่วิ่งเนาะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เครื่องมือที่ใช้นะครับ ก็คือ เราจะใช้ของ บทวิเคราะห์นี่แหละนะครับ เข้ามา เข้ามาช่วยเรานะครับ โอเค เดี๋ยวก็เรียง ประมาณนี้นะครับ ก็คือเรียง บี บี แอล ก่อนนะครับ <coughs> เวลาจะเอางบมาเปรียบเทียบกันนะนะครับ เราก็ ควร เอาเลือกมาสักโบรกหนึ่งนะครับ เอาที่เราชอบนะครับ อันนี้ที่หยิบมาคือ เขาคัดมาเฉพาะที่สำคัญนะครับ <coughs> ไม่ได้มี อะไรเยอะมากนะครับ แต่บางคนก็จะชอบที่ตัวเลขเยอะๆนะครับ ที่ชอบชอบแบบตัวเลขเยอะๆก็ ก็ก็มีหลายโบรกเหมือนกันนะครับ โอเค ปกตินะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า ตัวแบงค์เนี่ยนะครับ รายได้มีอยู่สองส่วนก็คือส่วนที่เป็น รายได้ดอกเบี้ยกับไม่ใช่ดอกเบี้ยเนาะนะครับ ก็รายได้ดอกเบี้ยนะครับ ก็จะเห็นว่าบวกขึ้นมาเยอะเลยนะครับ รายได้ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ย ลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับนี้ของ บี บี แอล แต่รวมแล้วเนี่ย <coughs> รายได้รวมก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับ <coughs> พอรายได้ขึ้นมาปุ๊บ เราก็แค่หักรายจ่ายนะครับ คือรายได้จากส่วนต่างดอกเบี้ยหักรายจ่าย ก็จะเป็นกำไรก่อนการตั้งสำรอง เนี่ยครับ บวกมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ เห็น บี บี แอล เนี่ยเขา โตกว่าเพื่อนนะครับ <coughs> เพราะว่าดอกเบี้ยขึ้นนะครับ การตั้งสำรองนะครับ อันนี้เป็นคนที่ค่อนข้าง เจ๋งนะครับ ก็คือมีการตั้งสำรองมากขึ้น เดี๋ยวไปดูกันว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรนะครับ <coughs> ก็เลยทำให้นะครับ หักภาษีแล้วอะไรแล้วก็กำไรก็บวกมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือ กำไรจากการดำเนินงานปกติของ บี บี แอล มันบวกนะนะครับ ก็เลย เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ย มัน มันบวกต่อนะครับ มันบวกต่อขึ้นมานะครับ โอเค แล้วเราต้องดูอะไรอีกนะครับ หัวใจของ เอ่อกลุ่มที่เป็นการเงินนะครับ การปล่อยกู้นะครับ ก็คือเรื่องของคุณภาพลูกหนี้นั่นเองนะครับ <coughs> เราก็ดูเขาจะดูจากตัวเลข เอ็น พี แอล เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะดูจากตรงนี้นะครับ สี่จุดสี่ สามจุดเก้า สามจุดแปด นะครับ อ่า สิ่งที่เราต้องดูอีกอันหนึ่งก็คือ มันก็คือเอาตัวเลข เอ็น พี แอล ก็คือหนี้ที่ค้างเกิน สาม เดือนนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ หารด้วย ลูกหนี้นะครับ ลูกหนี้ เราก็มานั่งดูว่า เอ๊ะ ตัวที่มันหารกันน่ะ เศษกับส่วนน่ะ มันเป็นยังไงนะครับ <coughs> ตัวเศษนะ งวดเดียวกันไปที่แล้วนะครับ ก็แสนสอง ลงมาแสน ห้าพัน แล้วก็ขึ้นมาอีก สองพัน ล้านเป็น แสนเจ็ด ถ้าดู คิว โอ คิว อ่ะ ก็เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ตัวเศษ ตัวส่วนก็คือเราไปดู Loan Growth นี่แหละนะครับ <coughs> Loan Growth นะ Loan Growth ของไตรมาสสามแบบ ไตรเทียบกับไตรมาสที่แล้วโต ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่า ไอตัว เอ็น พี แอล ที่มันลดลงจาก สามจุดเก้า มา สามจุดแปด อ่ะ มันมาจากตัวสินเชื่อนะครับ ที่มันโตเยอะกว่าตัว เอ็น พี แอล ที่โตนะครับ เพราะฉะนั้นพอจับหารกัน เอ็น พี แอล ก็เลยลดลงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วจาก บี บี แอล ที่เป็นแบงค์ที่ conservative นะครับ ตั้ง ตั้งสำรองเยอะนะครับ เอ็น พี แอล แสนเจ็ด นะครับ ตั้งสำรองไป สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น พี แอล นะครับ คือยิ่งมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าถ้าเกิดอนาคต เอ็น พี แอล เขาเพิ่มนะครับ ก็ไม่ต้องตั้งสำรองเยอะมากแล้วนะครับ ประมาณนี้ Credit Cost นะครับ อันนี้คือคุณปล่อยกู้ร้อยหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ <coughs> ตัวไอ้ที่คุณตั้งที่คุณตั้งสำรองเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ขึ้นมาตอนนี้ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง หนึ่ง อ่า หนึ่งจุดสี่ นะครับ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ ตึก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  <coughs> อ่ะ ก็เพราะนั้น เพราะนั้นดูแล้วนะครับ บี บี แอล ก็คือคุณภาพของสินเชื่อดีขึ้นนะครับ ถือว่าใช้ได้ KBank ฮะ KBank ก็ต้องเรียกว่า เอ่อ ทำการ write off เหมือนกันนะครับ ทำการ write off เหมือนกัน แต่ก็มีจุดต่างกับ บี บี แอล นะครับ <coughs> รายได้ดอกเบี้ยนะครับ อันนี้ส่วนต่างแล้วนะครับ อยู่ สามจุดสี่ นะครับ ก็โต แต่ว่ารายได้ไม่ใช่ดอกเบี้ยลงไปเยอะ ทำให้รายได้ปกติไม่โตนะครับ หักรายจ่ายรันโตเยอะกว่านะครับ รวมๆแล้วก็เลยกำไรก่อนตั้งสำรองนะครับ โตแค่ ศูนย์จุดสอง ตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ <coughs> ก็เลยทำให้กำไรสุทธิของ KBank เนี่ยไม่โตนะครับ ทีนี้มาดูคุณภาพของ อ่า เอ็น พี แอล เป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้อาจจะยังไม่เห็นเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไปพึ่ง พึ่ง write off ออกมานะครับ เนี่ยแสน แสนกว่า แล้วก็ write off มาเหลือ แปดหมื่น นะครับ แปดหมื่น สินเชื่อก็ยัง ยัง ยังโตได้อยู่นะครับ อ่า รวมๆแล้วก็ เอ็น พี แอล นะครับ ก็เลย drop drop ลงนะ เพราะว่าตัวเศษมันลดลงไปตั้ง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ตั้งสำรองอยู่ ร้อย ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ทีเนี้ยกลุ่มแบงก์ปีนี้มันจะมีเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่า spread ส่วนต่างดอกเบี้ยที่ ที่มากขึ้นนะครับ ก็เห็นว่าพอขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บ average yield ขึ้นเลยนะครับที่ต้นทุนเนี่ยยังใกล้ๆเดิมนะครับ บวกๆกันแล้วก็เลย net interest margin เนี่ยนะครับ ก็เลยยังมากขึ้นนะครับ กำไรก็เลยกระโดดขึ้นมานะฮะ โอเค อันนี้นึกภาพนะว่าขนาดเฮ้ยส่วนต่างมากขึ้นแล้วยังโตได้แค่นี้อะไรเงี้ยนะครับ สงสัย สงสัยเขามองนะนะครับ โอเค อ่า อันนี้มาดูตัว KBank นะ KBank นะครับ โอเค KBank ก็ เอ้ย อันนี้ เออ เออ เค ที บี นะครับ นะครับ เค ที บี ก็ยังบวกอยู่นะนะครับ แล้วก็ operating income นะครับ ก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับ ใช้ได้ แต่ว่าต้นทุนมันเยอะไปหน่อยนะฮะ ก็เลยทำให้ตัวกำไรนะครับ ก่อนการตั้งสำรองเนี่ยเติบโตนะครับ แล้วพอตั้งสำรองเท่าเดิมนะครับ <coughs> ก็เลยทำให้กำไรสุทธิโตแหละ แต่ว่าโต โตน้อยไปหน่อยนะฮะ อันนี้ KBank นะครับ กำไรก่อนตั้งสำรองตัวนี้เดียวนะครับ อันนี้ เค ที บี ก็โต โตเยอะหน่อยกำไรก็เลยเริ่ม เริ่มมานะฮะ อันเนี้ย เอ็น พี แอล ไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้เริ่ม write off เลยนะครับ แล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือเพิ่มขึ้นมาแค่ สองถึงสามร้อย ล้านเองนะครับ ในขณะที่ดูของกรุงเทพนะนะครับ ของกรุงเทพนี่ เอ็น พี แอล ขึ้นมาตั้ง สองพัน ล้านนะครับ แล้วก็เจอสภาพเดียวกันก็คือสินทรัพย์เนี่ยไปตั้งสำรอง เอ้ย ส่วนต่างดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับ กำไรก็เลยกระโดดขึ้นมานะครับ โอเค นะฮะ ส่วนของ เอส ซี บี นะครับ ตัวที่เป็นไตรมาสนะครับ ไตรมาสยังไม่ออกนะฮะ ก็เลยแบบ <coughs> ไอ้เลยต้องเอาของโบรกอื่นมาก่อนนะฮะ อ่า ก็เท่าที่ดูเนาะนะครับ ก็ต้องเรียกว่ากำไรก่อนตั้ง ตั้งสำรองนะครับ ก็มีการเติบโตอยู่ ถ้าเป็น คิว โอ คิว นะครับ คิว โอ คิว ก็ยังบวกมานะครับ แล้วก็รายได้ดอกเบี้ยนะครับ โต หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตึกตึกตึกการตั้งสำรองใกล้ๆเดิมนะครับ ทีนี้สิ่งเกิดขึ้นก็คือไตรมาสนี้นะครับ สินเชื่อยังเติบโตได้อยู่ แล้วก็ค่านิมนะครับ <coughs> ส่วนต่างดอกเบี้ยก็มากขึ้นนะครับ เอ็น พี แอล ลดลงนะครับ Coverage Ratio หนึ่งร้อยหกสิบ ตั้งสำรองดีขึ้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถือว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็คือต้องเรียกว่า เฮ้ย งบก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แย่อะไรนะครับ อ่า แล้วก็บอกธุรกิจจากพวกดิจิตอลนะครับ มากขึ้น สินเชื่อบุคคลหรือ อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ ก็คือสอดคล้องกับการคาดการณ์นะครับ ก็คือตั้งสำรอง เอ็น พี แอล ก็ลดลง ถือว่าใช้ได้นะฮะ เพราะนั้นรวมๆแล้วนะครับ ถือว่างบแบงก์ไม่ได้แย่ แต่ว่ากังวลในเรื่องของ เอ็น พี แอล ที่มันจะเพิ่มขึ้นนิดนึงละกันนะครับ แต่ก็มีหลายๆแบงก์ก็เชื่อว่าน่าจะไล่ออฟของเก่าไปแล้วก็ของใหม่เข้ามากันได้อยู่นะครับ โอเค โดยรวมแล้วแบงก์ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ แต่มีคนโตน้อยกว่าคาดก็เคยโดดเลยโดนเทนะครับ อย่าง KBank ประมาณนี้นะครับ โอเค อ่า นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ อันนี้แค่โตน้อย ทิ้งขนาดนี้เลยนะ <laughs> นะครับ ก็มีอะไรแปลกๆดีนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือแบงก์กำไรโตแต่ให้ระวังเรื่องของหนี้เสียแค่นั้นแหละนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ